โพดขาเดินออกมาปิดเอาน้ำเต้าให้แม่หน่อย เห็นน้ำเต้าไหม
วิ
วางแมวค่ะ เดี๋ยวไปปิดเอาน้ำเต้าให้มามีหน่อย
ปิดอะไร
ปิดเอาน้ำเต้ามาแม่จะเอาเอาน้ำเต้าต้มน้ำเต้าเร็วๆโอเค มา ยกขึ้นดิยกโชว์ดิ
เย้
ไหน
น้ำเต้า
เอ๊ นี่แหละแม่จะไป นึ่งเอาไปต้มน้ำเต้า โอเคเอามาค่ะ ยื่นมา นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเต้าเรา นะคะ อยู่บ้านราตรีเองค่ะ
ปลูกปลูกผลไม้
ใช่เราปลูก เราปลูกอาหารการกินนะคะพี่น้อง เราปลูกอาหารการกินที่บ้านเราเอง งามงามเลยพี่น้อง นี่ละหน่วยนี่ละใหญ่ จะได้กินหน่วยแรกพี่น้องค่ะ หน่วยแรกนี่หน่วยใหญ่กว่าหมู่พี่น้องค่ะ ลูกอื่นๆก็คือกำลังกำลังเกิดค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเป็นหน่วยค่ะพี่น้องหน่วยน้อยๆเยอะเลยค่ะ เอา เอาน้ำเต้ามาแล้วก็ปล่อยลงโอ่งค่ะ ทุกคนค่ะ หูว่านี่จะเห็นอย่างพี่น้อง โอ้ย พี่น้องคะนี่ละก็ล้างพี่น้องค่ะล้างในโอ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละพี่น้องค่ะ น้องค่ะน่ารักบ่น่ารักบ่น้ำเต้าลอยโอ่ง น้ำเต้าลอยโอ่งพี่น้องค่ะ น้ำเต้าลอยโอ่ง <laughs> มาค่ะทุกคนกินด้วยกัน น้ำเต้าแซ่บๆ
เมียว เมียว แม่หนูเอาไข่ให้น้องกินนะนิดเดียว
อืม อืมอืม
แค่นี้เอง แค่นี้
แซ่บ น้ำเต้าพี่น้องน้ำเต้าแซ่บๆ อืม อืม
แม่จะเอาอันที่มันสุกก่อนใช่ไหม แม่แม่จะเอาแม่จะเอาอันที่มีรอยแบบนี้ก่อนเหรอ แม่จะเอาอันที่สุกมากก่อนแล้วเหรอ
อืม
กัดแล้วมีน้ำด้วยฮะ
อร่อย แต่กระดาษทิชชู่หน่อย เอามาแล้วลืม วางอยู่โต๊ะเครื่องแป้งอ่ะ เดี๋ยว
ไม่ได้เกิดมา
ไข่พี่น้อง เบิ่งข้าวโพดเฮ็ด อืมยิ้มเอี่ยมเอออ่ะ
อ่ะ นี่มัน
ขนมจีนค่ะทุกคน ตำแตง บ่แม่นตำแตง
ว้าย
ตำถั่วใส่ ตีนไก่
น่าอยู่ข้างๆพี่โนเจ้ โอเค แม่เอาไหม อ้าว กินไข่คำเดียวหน่อยได้ไหม <laughs> I thirty. Don't eat it. I so thirsty.
พี่น้องราตรีก็จะขอตัวนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน สิบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง ไข้เซาใหม่นะคะ ทั้งไข้ทั้งบ่สำบาย กว่าจะ กว่าจะหายปวดเนื้อปวดตัวพี่น้องเอ้ย สุดยอด นี่โหมดปิดที่ไหนอะปิดให้หน่อย ปิด ปิด
โอเคโอเคปิดใช่ไหม
ปิด
โอเคปิดแล้ว